สวัสดีครับผมภูวนาถครับอีลอนเหรอ
เขารู้จักคนดังด้วย
อ่าตอนนี้ผมส่งของไปทาง SpaceX นะครับกลิ่นมิ้นท์หมดแล้วฮะ อ๋อเอิญผมส่งให้มาร์คซักเบิร์กไปนะฮะผมไม่ได้จริงฮะต้องรอล็อตหน้าครับ
อาจจะเป็นธุรกิจน้ำหอม
ครับ
กลิ่นมิ้นท์
อ่าอ่าผมส่งสตีฟจ็อบไปถึงแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเขาตายไปแล้วไม่ใช่ ส่งคนตายไปให้
มันหมดจริงๆฮะเดี๋ยวรอล็อตหน้าแล้วกันนะครับครับผม
เฮ้ยเข้าไปคุยติดต่อให้นาวติดต่อให้นาว
อีนาว
หนูทำไงหนูทำไงทำตัวไม่ถูกอ่ะ
ดูน่าจะรวยนะ คุณขาไม่ทราบว่าคุณ คุยโทรศัพท์ดูร่ำรวยจังเลยคุณทำธุรกิจอะไรคะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับไอพ่นนะ
โอ้ยอีลอนมัสก์นี่ไง ที่เขาทำอะไรอะเขาทำอะไรบ้างอีลอนมัสก์
SpaceX รถเก๋งเทสลา
ตอนนี้ทำอะไรเกี่ยวกับไอพ่น
ไอพ่นหรือว่าจรวดคะเนี่ย
ขายหัวพอดครับขายหัวพอดครับ
เอ้าแล้วมันมันไอพ่นยังไงคะเนี่ย
เวลาดูดมากก็ไอ แล้วเวลาดูดก็ต้องพ่นไหมฮะใครดูดแล้วกลืนนะมึงเคยเหรอ
คุณคือใครคะเนี่ยชื่ออะไรคะ
ภูวนาถสะอาดตาครับ
โอ้ย คุณหน้าสาตา ที่จะเห็นในโซเชียลอะที่เดินดูดกัญชาแล้วแก้ผ้าใช่คุณไหม ใช่ไหมที่โรงแรมอะ
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นเกื้อเพียวพังมาเอาคนละคนนะ